ที่อู่ I Vtec Garage ของช่างตี้ มาดูช่วงล่างของเจ้า เขี้ยวเงินของเราครับ ตอนนี้ที่เจอนะ
มีคนก็มีคนนี่
เจอว่า มีตำหนิตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะไปแก้ตรงนี้ซะหน่อย มาถึงการ ยางอะไหล่ออกครับ โอ้ยางอะไหล่ ยางอะไหล่ถอดแล้ว โล่งขึ้นเยอะ หนักก็จะหายไปด้วย ครับ One Day with เขี้ยวเงิน วันนี้กลับมา ที่ อู่ NT Color Garage ของคุณทีที่เราเคยมาเปลี่ยน เจ้าตัว เสาอากาศก็จะเป็นอู่สีนะ ก็จะทำ Honda ส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยแหละ Honda Jazz GE เนี่ยแหละ นี่ทีนี้ก็จะมาเปลี่ยนนี่ลำโพงได้ลำโพงมาแล้ว เปลี่ยนลำโพงกาเตอร์ มี tweeter แล้วก็เราจะเปลี่ยน tweeter ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ก็เป็นกาเตอร์แล้วครับ กาเตอร์แล้ว นี่คือ ลำโพงเก่า กาเตอร์อยู่นี่ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้คุณอยู่กับผมต้นกับคุณบาลีครับวันนี้เป็นคนถ่ายนะ กับพวกเราช่อง allMixedUp Room อีกวันหนึ่ง ก็หลังจากที่เรา ทำคลิปต้อนรับเจ้า เขี้ยวเงิน รถขน มอเตอร์ไซค์คันใหม่ของพวกเรา ก็อันนี้เราก็มีการมา ทำรถ เรียกว่าดูแลรถนะครับ เพราะว่ารถเป็นรถเก่า 14 ปีแล้ว คลิปแรกเราก็มีการไปเปลี่ยนจอ Android มาแล้วหนึ่งอย่าง แล้วก็ไปแก้ปัญหาเรื่องเสาอากาศที่มัน มัน หลังคามันสูงเสาอากาศไปเกี่ยวมันก็เลยดุ้ง ก็เลยทำให้มีซึมน้ำมันจะเข้าหลังคาได้ก็ไปแก้มาแล้วอันนี้จะเป็น คลิปที่เราจะต้องพาเขาไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกันที่ อู่ของช่างตี้ที่ผมทำประจำ I Vtec Garage ที่ผมเพิ่งจะโอเวอร์ฮอล เครื่องของ เจ้าชิโร่เจ้า Honda Jazz ของเรานี่รถ ผมมีชื่อทุกคันนะ <laughs> ตั้งชื่อเอาไว้ให้เรียกง่ายๆหน่อยนะก็ อันนี้ก็จะไปที่อู่ของช่างตี้เหมือนเดิมเพื่อที่จะไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็ตรวจสภาพรถซะหน่อยว่ารถคันนี้ ที่เรารับมาดูแลต่อเนี่ยมีอะไรที่ ถึงระยะมีอะไรที่ต้องซ่อมแซมต้องเปลี่ยนต้องทำอะไรบ้างจะได้ทราบเอาไว้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้าเขี้ยวเงิน รถที่วิ่งมา150,000คันใหม่ของเราเนี่ย14 ปีแล้วเนี่ยเจ้าของเก่าเขาดูแลดีขนาดไหนมีอะไรที่เราจะต้องทำต่อจากนี้บ้างก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อู่ I Vtec Garage ของช่างตี้ครับ โอเคครับตอนนี้มาถึงแล้ว ที่อู่ I Vtec Garage ของช่างตี้ เดี๋ยว จะพา เจ้า เขี้ยวเงินไปตรวจสภาพดูได้ว่ามีอะไรต้องทำบ้างเดี๋ยวไปหาช่างตี้กันครับ
อ๋อ
ครับมาถึงอู่ช่างตี้โดนป้ายยาลอง test อีกแล้ว อันนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่เราไปลอง test มานะแล้วก็อยากได้ด้วยเนี่ย นี่คันนี้ก็เป็นสีที่เราดูไว้ด้วยของช่างโกเนี่ย นี่แหละป้ายยาอยู่เนี่ยเดี๋ยวดูแล้วเนี่ยไปลองเดี๋ยวจะไม่รอดเอา นะเดี๋ยวเราเอาเรื่องรถเราให้จบก่อนเอาไฟไว้ที่หลังตอนนี้ซื้อรถก่อนมาก่อนแล้ว อนาคตไม่แน่อาจจะมีสักคัน
อ๋อ มีอีกสักคันหนึ่งเออ
มาดูช่วงล่างของเจ้า เขี้ยวเงินของเราครับตอนนี้ที่เจอนะ นี่ ตัว ยางลูกหมากล้อหลัง ฉีก ลูกหมาก ไฟแหลกขาด ยางขาด แล้วก็มีซึมบ้างแล้วใช่ไหมจานต้อย
ใช่มีคนก็มีซึมพี่
ซึมบ้าง
ท้ายแคม
มีบ้าง
ท้ายแคมซึมมี
ไอแคม มีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนบ้างแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันดีว่า มีอะไรที่จะต้องทำอีก นี่ครับแล้วก็มีตรงนี้นี่ มีสนิมเดี๋ยวอาจจะต้องไปแก้ตรงนี้ซะหน่อย ยางอะไหล่ยังเหลือยังอยู่นะ นี่สปริงยาวกว่าของ G ครับ เดี๋ยวดูว่าช่างว่า รอบนี้มีอะไรที่สำคัญที่จะต้องเปลี่ยนก่อนครับ มาถึงการถอดยางอะไหล่ออกครับโอ้โหยางอะไหล่ สภาพ ฟีดยางอะไหล่จะอยู่ใต้
ไปเบอร์สอง
รถแบบนี้ เราก็ต้องมาถอดนี่ตัวนี้ โอ้ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ดูแล้ว
ต้องจับ
ดูแล้วมีแค่ปั๊มลมที่เราได้มาก็พอละ ถอดออกมาไม่ได้ใช้อยู่ดี โอเค ยางอะไหล่ถอดแล้ว โล่งขึ้นเยอะ น้ำหนักก็จะหายไปด้วย โอเคถ้าใครไม่ได้ใช้ผมว่านำว่าก็ถอดเถอะครับ พอดูสภาพแล้วยางก็ใช้ไม่ได้ด้วยแล้วก็ เราก็ไม่ได้ใส่แล้วล่ะเราก็ใช้ ตัวบล็อกลมไฟฟ้า ช่วยเอาแล้วกันถ้ามันไม่ได้ระเบิดนะ อ่ะ ไอ้ช่างตี้เก็บพ่น กันสนิม ชั่วคราวไปก่อนเดี๋ยวอาจจะต้องไปพ่นกันสนิม ถ้าเราไปพ่นมันก็จะเป็นสีดำเลยใช่ไหมตี้
ครับสีคล้ายๆนี้แหละพี่
อ๋อ โอเคเดี๋ยวคงน่าจะต้องไปพ่นกันสนิมบ้างแล้วมันเริ่มมาแล้ว ดูแลกันด้วยครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็คือสภาพยางอะไหล่ของเรา ตามปีรถที่ออกเลยครับ นี่ใช่ไหมปี 10ป้องกันโครงอะไรถอดลดน้ำหนักไปด้วย แล้วก็น็อตกลับมาใส่ให้เหมือนเดิมน้ำจะได้ไม่ลงไปครับ โอเคครับเรียบร้อยคลิปดูแลเจ้า เขี้ยวเงินของเราครับคลิปแรก รถที่เราเพิ่งได้มาก็มีการไปทำโน่นทำนี่ตอนนี้ก็ถึงการที่มาดูแลรักษา service แล้วก็เช็คในเรื่องของ รถคันนี้ว่ามีอะไรที่จำเป็นต้องทำบ้างก็ มี list รายการมาช่วงล่างมีบางอย่างก็จะมีเรื่องที่เมื่อกี้ผมถ่ายให้ดูนะมีบูชคานหลังที่ต้องเปลี่ยน พวกที่เสื่อมสภาพตามอาการก็จะมีลูกหมากปลายแหลกครับที่ต้องทำ แล้วก็มีเรื่องของตัวซีลน้ำมันเครื่องรอบตัวที่เราทำกับ Honda Jazz ไปนะคันนี้ก็ มีบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ยังใช้ได้อยู่ก็อาจจะใช้ไปสักพักหนึ่งก่อนแหละครับดูแล้ว ออกถนนส่วนบุคคลไปได้หรือเปล่า โอ้อย่าเลยดูแล้วไปทางปกติดีกว่า ครับ <laughs> โอเคต่อแล้วก็ ที่รถคันนี้วันนี้ทำไปก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่ แล้วก็อย่างอื่นยังไม่มีอะไรครับก็มีเรื่องที่ ต้องทำด่วนๆก็อาจจะมีแค่เรื่องช่วงล่างแล้วก็ตามที่ ผมคุยกับช่างตี้ไปนะรถ Freed เนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยใช้แล้วกันนะมันเป็นรถที่ ช่วงล่างเดิมๆมันจะย้วยๆอย่างนี้แหละ มัน ช่างตี้บอกว่ามันย้วยมันขับไม่ค่อยดีอ่ะมันยวบยาบไปหน่อยพี่ก็จริงนะผมก็รู้สึกได้ คือถ้าขับเร็วๆเวลาเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนอ่ะมันดูโยนโยนอ่ะ ก็แต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่แค่ว่าเราต้องเข้าใจมันแล้วก็ที่หลายๆคนรู้ก็คือ มันจะอืดๆอ่ะเวลาเราจะเติมคันเร่งอะไรเงี้ยก็ต้องใจเย็นๆครับก็ถือว่าเป็นรถที่ ขับดีแต่ว่า จะขับเร็ว หรือทันใจเหมือนแจ๊ส GE ของผมมันไม่เหมือนกันนะก็ ใจเย็นๆค่อยๆไปมันไปได้อยู่ครับ แล้วก็มี ในเรื่องของ การ กินน้ำมันอะไรเงี้ยอันตี้ก็บอกว่าเนี่ยแหละมันก็รถคันใหญ่กว่ามันก็จะกินน้ำมันกว่าแล้วก็ มีอะไรอีกก็มีเราถอดของบางอย่างเพื่อลดน้ำหนักไปด้วยที่เราไม่ได้ใช้ไปในรอบนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเนี้ยใช้ไปก่อน เราจะต้องมีทำอะไรบ้างแล้วก็มีเรื่องเซ็นเซอร์หลัง รถมันไม่มีเซ็นเซอร์มาทีเนี้ยคุณมะลิบอกว่าเวลามันจะถอยจะอะไรมันรถมันยาวกว่า Honda Jazz GE หรือ Mazda 2 ที่ใช้อยู่อ่ะมันก็เลยอาจจะมาติด ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ซึ่งช่างตี้ก็รับติดตั้งนะก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิป Honda Jazz อ่ะ แล้วอยากจะเอามา service Honda ก็อู่ I Vtec Garage ของช่างตี้นะรับหมดทุกรุ่น Freed ก็ผ่านมือมาหลายคันด้วยก็ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆมา service ดูแลกันที่อู่ I Vtec Garage ของช่างตี้ได้ครับก็สำหรับคลิปนี้พาเจ้า เขี้ยวเงิน
อ๋อ
มา
จะบอกว่าเขาเปิดสาขาสองด้วยนะ
ใช่เขามีสาขา2ด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปถ่าย สาขา 2 แนะนำเพื่อนๆอยู่แถวแถว
สาขาสองอยู่ที่
ทางที่จะไปถนนเอกชัยทาง บางบอนทางโน้นนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนขอตัว ปิดคลิปแล้วก็กลับบ้านก่อนแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆที่ชอบคลิปดูแลเจ้ารถใหญ่เจ้าเขี้ยวเงินรถคันใหม่ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราช่อง allMixedUp Room ด้วยครับยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือกรอบใหม่
กรอบใหม่เป็นกรอบป้าย โมดูโลครับ สีดำให้มันเหมือนกับรถเรา ที่เป็นตัวโมดูโล
จะบอกว่าไอ้ป้ายเนี่ยปกติคู่หนึ่งเท่าไหร่นะที่
600กว่าบาท
ใช่ อันนี้เราซื้อในแอปส้ม
ไทยแลนด์นะ
แอปส้ม
เบิก ซื้อศูนย์เบิกศูนย์ Honda ได้เป็นของ Honda เลย
อ๋อ
ดูโลคือ Honda
ในแอปส้ม500กว่าบาท เก็บโค้ดได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ
โอเคอะเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวฝนจะตกแล้วคุณมะลิ เก็บก่อน
ฝนจะตก